สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้มาเจอกับครูต่ายอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะอยู่บ้านเหงาไหมเอ่ย วันนี้ครูต่ายมีตัวเลขให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะวันนี้ครูต่ายจะมาเรียนตัวเลข1ถึง5ค่ะ มาพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวนะมีข้อแม้คือ วิธีการเรียนตัวเลขให้เด็กๆจำได้คืออย่างคุณครูเนี่ยนะคะจะมีตัวเลขให้เด็กๆพร้อมทั้งสัญลักษณ์อย่างเขียนเลขหนึ่งเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะจากล่างขึ้นบนลากลงมาอย่างนี้มีสัญลักษณ์เป็นรูป ธงชาติพอเด็กๆเห็นเลขหนึ่งปุ๊บเด็กๆจะรู้เลยเหมือนเสาธงเห็นไหมคะเลขหนึ่งเสาธงอย่างนี้นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว พูดตามครูต่ายนะที่สำคัญตาเด็กๆต้องดูอยู่กับรูปนะคะหูฟังที่ครูต่ายพูดและปากต้องพูดตามนะคะเรามาเรียนกันเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ เลขหนึ่งเสาธง พูดสิคะ เลขหนึ่งเสาธง เก่งมากค่ะ เลขสองเป็ดลอยน้ำขออีกทีค่ะ เลขสองเป็ดลอยน้ำเยี่ยมเลยค่ะ เลขสามนกบิน ขออีกทีนะคะเลขสามนกบิน เก่งมากค่ะ เลขสี่เรือใบ ขออีกทีค่ะเลขสี่เรือใบ เยี่ยมเลยค่ะ เลขสุดท้ายนะคะเลขห้าท้องป่อง ขออีกทีค่ะ เลขห้าท้องป่อง โอเคค่ะเก่งมากเลยค่ะ อ่านตามครูต่ายทันไหมคะ ทันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เปิดคลิปให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะฝึกบ่อยๆเด็กๆก็จะเป็นคนเก่งนะคะครูต่ายก็ไม่ได้คาดหวังว่าเด็กๆเรียนออนไลน์เด็กๆจะต้องทำให้ได้จำให้ได้ไม่เป็นไรค่ะ เรียนรู้วันละนิดนะคะค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวเด็กๆก็จำได้ผ่านทุกวันทุกวันทุกวันเด็กๆก็จะจำได้นะคะอย่าลืมหยุดไปอย่าลืมจำตัวเลขนะคะ1-5นะคะฝึกบ่อยๆนะคะคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ